สวัสดีค่ะ จะมาทำปลาเกลือกันนะคะ วัตถุดิบอุปกรณ์ที่มีก็จะประมาณนี้ค่ะ ก่อนแรกเราจะเลือกปลานะคะ ไปล้างค่ะ แล้วเราก็จะล้างปลาเพื่อเอาเมือกของปลาออกนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสโดยใช้เกลือน้ำปลาผงชูรสค่ะ แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้ 10 นาทีนะคะ เพื่อเตรียมไปตากแดดค่ะ พอครบ 10 นาทีเราก็จะนำปลานะคะ มาตากแดดทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงค่ะ พอครบ 1 ชั่วโมงที่ตากนะคะ เราก็จะมากลับปลาก่อนค่ะ พอปลาเราแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำน้ำมันนะคะ มาตั้งใส่ในกระทะค่ะ เราให้น้ำมันร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ แล้วเราก็จะ รอให้อีกด้านสุกค่ะ พออีกด้านสุกแล้วเราก็จะพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งค่ะ เราให้อีกด้านหนึ่งเริ่มเหลืองนะคะ พอปลาเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะ ตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ